คุณผู้ชมค่ะแอปพลิเคชันชื่อดังอย่าง TikTok ล่าสุดถูกรัฐบาลเนปาลแบนแล้วนะคะโดยมองว่าแพลตฟอร์มดังกล่าวนี้สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคมค่ะ กระทรวงสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศของเนปาลมีคำสั่งแบนแอปพลิเคชันชื่อดังอย่าง TikTok ค่ะแล้วก็ให้มีผลทันทีด้วยนะคะหลังจากที่พบว่ามีการเผยแพร่เนื้อหาที่เป็นภัยแล้วมองแล้วดูเหมือนจะทำลายความสมานฉันท์ในสังคมด้วยความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันเท่านั้นค่ะหลังจากรัฐบาลเนปาลมีคำสั่งให้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั้งหมดต้องเปิดสำนักงานผู้ประสานงานภายในประเทศ อย่างไรก็ตามคำสั่งแบนดังกล่าวสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างล้นหลามนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพรรคร่วมรัฐบาลเองซึ่งออกมาตั้งคำถามค่ะว่าคำสั่งแบน TikTok นั้นถือเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกหรือไม่พร้อมกับเสนอรัฐบาลบอกว่าให้ใช้มาตรการควบคุมดูแลแพลตฟอร์มต่างๆน่าจะเหมาะสมกว่าการแบนค่ะ